สวัสดีค่ะทุกคนมาอัปเดตต้นกระเพรานะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ เป็นกระเพราที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ มาจากการย้ายต้นกล้าที่เขาเกิดเองอยู่ในสวนนะคะ ตอนนี้ก็คือเจริญเติบโตแล้วนะคะ ตอนที่ต่ายปลูกต่ายก็มีการเด็ดยอดออกไปนี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ร่องรอยของการเด็ดยอดตรงกลางนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็คือแตกกิ่งก้านสาขาออกมานะคะ เต็มเลยนะคะ นี่ด้านล่างเขาก็แตกออกมา ด้านบนเขาก็แตกออกมานะคะ เพื่อนๆอยากจะเด็ดเพิ่มก็เด็ดได้นะ ตรงเนี้ยคือเด็ดก้านออก เออ เด็ด เด็ดยอดออกอีกได้นะ สำหรับต่ายแต่ก็จะเด็ดออกไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกออกมาอีกนะคะ ทรงเขาจะได้เป็นพุ่มนะ ต่ายจะเด็ดออกไปเลย นี่ อย่างนี้นะคะ ข้างล่างด้วย ช่วงนี้เราต้อง เอ่อ อดทนหน่อยนะคะ ยัง ยังเก็บกะเพราไปกินไม่ได้นะคะ ก็เด็ดก่อนนะคะ เด็ดยอดก่อนให้เขาเป็นทรงพุ่มสวยก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่ากะเพราที่เราย้ายปลูกเนี่ยเขาเจริญเติบโตนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้ววันนี้ค่ะ ต่ายจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูว่าต่ายปลูกกระเพราในกระถางนะคะ แล้วก็ปลูก เอ่อ ผักชีฝรั่งในกระถาง ช่วงนี้เนี่ยต่ายเห็นว่าโอ้โหผลลัพธ์เขาค่อนข้างโอเคเลย ใบเขียวชูตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเพราหรือผักชีฝรั่งนะ นี่นะคะ ในนี้เหมือนกันนี่ค่ะทุกคนใบเหลืองแทบจะไม่มีนะคะ เนี่ย ชูตั้งเลยนะคะ ผักชีฝรั่งเอย กระเพราเอยนะคะ คือโอเคมากนะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูแปลงนี้นะคะ อันนี้ใบเหลืองเนี่ยก็คือเป็นพวกใบเหี่ยวๆที่เขามีอายุแล้วนะคะ เราก็ดึงดึงออกนะคะ เวลาที่เราจะดูว่าพืชของเราใบเหลืองไหม ให้เราดูใบใหม่ที่เขาออกมาเนี่ยนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นใบเก่าๆแก่ๆแล้วนะคะเนี่ย ชูตั้งดีมากเลยนะคะ สำหรับต้นผักชีฝรั่งนะคะ ทางนี้เองก็เหมือนกันนี่ค่ะ กระถางนี้ปลูกมานานมากนะคะ ก็ยังอยู่รอดให้เราแล้วก็มีลูกออกมาด้วยนะคะ นี่เป็นลูกผักชีฝรั่งเล็กๆแบบนี้นะคะ ดูแลอย่างไรนะคะ ทำไมผักชีฝรั่งกะเพราถึงเขียวชอุ่มแบบนี้นะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกันนะคะ ต่ายบำรุงด้วยนมสดค่ะทุกคนนมจืดนะคะนมจืดเลยนะคะ ใช้นมจืดผสมกับผงชูรสนะคะ แล้วก็ราดรสค่ะ เป็นประจำนะคะ นมจืดหรือว่านมสดเนี่ย เขาจะช่วยในเรื่องของใบเขียวได้ดีมากๆนะทุกคน ช่วยบำรุงใบนะคะ ยิ่งพืชผักชนิดใดที่เราทานใบเนี่ย อย่างกะเพราโหระพาหรือว่าผักชีฝรั่งเนี่ย เขาก็จะให้ใบเขียวแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะสวยงามมากๆนะคะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีนมจืดใช้อะไรได้บ้าง ใช้ฮอร์โมนนมสดก็ได้นะคะ ฮอร์โมนนมสดที่ต่ายเคยพาทำไปนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันนะคะ ว่าฮอร์โมนนมสดใช้มากใช้น้อยแค่ไหน ผงชูรสตักแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนตัวที่ต่ายใช้นะคะ ก็เป็นฮอร์โมนนมสดนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นนมจืดก็ได้นะ นี่จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ เอาละค่ะ น้ำในบัวรดน้ำนี้นะคะ เราก็จะใส่ฮอร์โมนนมสดลงไป หนึ่งช้อนเต็มเต็มช้อนเลย เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ ผงชูรสด้วยนะคะทุกคน ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ครึ่งช้อนค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป เนี่ยสองอย่างนี้เลยนะทุกคนนี่ค่ะ ฮอร์โมนนมสด แล้วก็ ผงชูรสค่ะ เอาไว้ราดรสเป็นประจำ เอาบัวรดน้ำของเรานะคะ ไปรดต้นพืชต้นผักได้เลยนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ รดเลย รดพืชผักได้ทุกชนิดนะคะ ผักชีฝรั่งนี้แต่ยังไม่ได้หาเพื่อนเขามาปลูกเพิ่มเลยนะ มันมีที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ แต่ยังไม่ได้ย้ายมา กะเพราก็รดได้เลย นี่ แล้วก็รดพืชผักชนิดอื่นๆได้นะคะ ทางนี้ต้นพริกค่ะ ดูสิคะทุกคน ผลผลิต ต้นพริกนะคะ รดเลย ดกมากนะ นี่ นี่ค่ะ ให้ดู นี่นะคะ ต้นพริก ฮอร์โมนนมสด ผงชูรสนะคะ สลับกันกับฮอร์โมนไข่ สลับกันกับการใช้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใช้ได้หมดค่ะทุกคน เนี่ย ถ้าได้ทำพวกน้ำหมักหรือว่าจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ เก็บไว้เนี่ย เราเอามาผสมใช้งานได้เลยนะคะ เวลาที่ต่ายผสมใช้งานก็จะผสมประมาณสองตัวค่ะ อย่างเช่นวันนี้เราผสมฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดแล้ว วันต่อมานะคะ หมายถึงว่ารอบต่อมาเนี่ยผ่านไปอีกสัก สามสี่ วันนะคะ เราก็จะผสมกันกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมกับเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมาผสมกับฮอร์โมนไข่ก็ได้ หรือเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมกับฮอร์โมนนมสดก็ได้ บางวันก็จะใช้เป็น อี เอ็ม นะคะ ผสมกันกับจุลินทรีย์น้ำสาวข้าวอย่างนี้นะคะ น้ำหมักขี้วัวก็ใช้ประจำค่ะทุกคน น้ำหมักขี้วัวนะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตต้นกระเพราแล้วก็มาราดรดบำรุงดูแลพืชผักด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ